บนเส้นทางของเราทุกคน
อีกขั้นของระบบความปลอดภัยจาก Volvo ที่คิดค้นและออกแบบจากสิ่งรอบตัวคุณ Volvo มีระบบตรวจจับรถยนต์และคนเดินถนน พร้อมฟังก์ชันหยุดรถอัตโนมัติในสถานการณ์คับขัน เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งใน Volvo S60 V60 XC60 และ S80 เพื่อความปลอดภัยของทุกชีวิตบนท้องถนน
เรื่องของฉัน อยากมีใครสักคนมาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ
โมริกุลคูลฟิวชั่นโคลสติ้ง
มีเธอ
รสนิยมชมชอบ Pub and Restaurant
ไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง
ฮาร์เลย์เดวิสันกับทีไซเคิล
มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมีอะไร
ซีเค ออโต้อิมพอร์ต
เราได้ค้นหา ไปให้สุดขอบฟ้า
สนับสนุนความคลาสสิกโดย กลาซูลิต
เติมชีวิตให้ชีวาสีสันความมันในหัวใจ
สีพ่นซ่อมรถยนต์
คลาสสิกเหรอ นึกถึงของเก่าๆอ่ะ ของเก่าๆทุกอย่าง ที่เด็กรุ่นนี้ยังคือไม่เคยเจอและไม่เคยเห็น ต้องไปเห็นแต่ตาม museum พิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความคลาสสิกที่ผมมองนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องรถ
คลาสสิกก็คือ สิ่งที่มันไม่ล้าสมัย แล้วก็มันร่วมสมัยอยู่ตลอดค่ะ คลาสสิกที่นึกถึงก็คงต้องเป็นรายการ Sheeva Classic แล้วก็ร้านของพี่ชีวาที่ถนนแถวถนนพระอาทิตย์ค่ะที่ตอนกลางคืนก็จะมีรถมาจอดซึ่งเป็นรถเก่าหมดเลยรถคลาสสิกหมดเลยชอบมากค่ะ
ครับสวัสดีครับพบกับผมในรายการ Sheeva Classic ทาง True Vision 691 ครับหรือ PSI 80 ครับวันนี้ครับผมอยู่กับสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยครับและที่สำคัญครับมีพี่น้องอีกหลายๆกลุ่มด้วยครับมาร่วมงานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวรถอเมริกันรถ Volkswagen นะครับหรือรถอีกหลายๆค่ายนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับวันนี้เราจะถือว่าเราขับรถเล่นกันนะฮะ กินลมชมวิวมรดกโลกอยุธยาครับวันนี้ครับแน่นอนกับรายการ Sheeva Classic และสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยครับ
ก็วันนี้ก็มีจัดทริปนะฮะไปอยุธยากัน นะครับชมรมรถโบราณแห่งประเทศไทยผมอยู่ตรงนี้เองอ่ะอยู่ตรงศรีสมานนี่เองอ่ะเป็น Mercedes-Benz 170S ครับ ตอนนี้เหรอ3 คันผมว่าหล่อสุดแล้วมั้งของผม <laughs> ก็โอเคฮะ Mercedes เขาตำนานอยู่แล้วนี่ครับ ตัวนี้ตามพศเลย2496มนต์เสน่ห์แล้วฮะโอ้ผมว่าหลายๆเรื่องนะความคลาสสิกของเขา เพราะรถสมัยนี้ทำไม่ได้ละ ในเรื่องอุปกรณ์อาจจะเป็น body แล้วก็โครเมียมในส่วนขององค์ประกอบของรถเครื่องยนต์ ก็โอเคนะผมว่า ณปัจจุบันนี้น่าจะ3 ปีประมาณคือต้องบูรณะใหม่หมดทั้งคันตาโลโก้ดาวเขาเนี่ย3แฉกเนี่ยตัวเนี้ยผมหาไม่ได้ผมไปได้ที่เยอรมัน นำเข้ามา เฉพาะฝาหม้อน้ำตัวนี้ เกือบ 50,000 บาทแพงไหมเหรอถามผมว่าถ้าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะมองว่าโอเคนะแต่ผมว่า ถ้าองค์ประกอบนี้มาประกอบกับรถอันนี้ไม่แพงโอ้โหหลายอย่างเลยนะในรถคันนี้ ประเภทมือจับประตู ในองค์ประกอบของพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าหายากกับทั้งนั้นน่ะ เพราะมันเก่ามากแล้วเนี่ย ผมว่าน่าสัก 85% คือขาดคือตอนนี้ผมหากันชนหน้าอยู่คือกันชนหน้าอันนี้ไม่เดิม เป็นกันชนที่ใช้ชั่วคราวไปก่อน ยังไม่เดิมใจยังอยากหาอยู่
It doesn't have to be this way. Just counting the hours.
ก็ได้รู้จักเพื่อนรู้จักพี่ๆน้องๆที่เข้ามาแล้วก็ได้ไป เนี่ยทริปกันแล้วก็ไปเที่ยวกันก็คงจะได้สิ่งดีๆเยอะผมว่านะ ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว
มาจากนนทบุรีครับผม เป็น Oldsmobile Cutlass ครับ ปีคริสต์ศักราช 1979 ครับ ก็ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียว แล้วก็มีพวกรถจี๊ป CJ7 อยู่คันหนึ่ง เป็นตัวสปอร์ต 2 ประตู ซึ่ง หายากช่วงนี้หายากครับ ก็ แล้วการขับขี่ก็นุ่มนวลเหมือนรถ ร่วมสมัยดีครับ ก็สักประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ ก็ได้มาสภาพเดิมๆอย่างนี้เลยครับ ซึ่งเจ้าของเดิมเขารักมาก เราก็เอามาดูแลต่อครับ สีก็เดิมแบบนี้เลย เดิมแบบนี้เลย เขาน่าจะทำใหม่แล้วนะครับ คือได้ข่าวว่าเจ้าของเดิมรักมาก แล้วก็ ไปซื้อเฟอร์รารี่มา ก็เลยโอนคันนี้เป็นสมบัติเราแทน ไม่มีเลยครับ ทุกอย่าง firm หมด แล้วก็ขับดีมาก เครื่อง V เป็น V6 3,000 ผมว่ามันเป็นรถที่สะอาดแล้วดูร่วมสมัย ก็ไม่ได้ทำอะไรมากคือบูรณะเรื่องสายไฟเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ปรับปรุงเรื่องระบบเบรกนั่นเองอย่างอื่นก็ firm หมด ผมว่าความคลาสสิกมันน่าจะอยู่ที่รูปแบบแตกต่างกับรถสมัยใหม่ นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นรถ โบราณที่ค่อนข้างร่วมสมัย นะแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกข้างในก็เยอะนะเป็นระบบไฟฟ้าเกือบทั้งคันนะฮะ ก็ทริปวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือพาครอบครัวไปเที่ยวชม เมืองโบราณที่อยุธยาด้วยครับแล้วก็ได้ร่วมกับกิจกรรมของทางชมรมรถโบราณซึ่ง จะได้มีโอกาสเข้าร่วมบ่อยครั้งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจี๊ดนะคะ เดินทางมาจากลาดพร้าว 18 ค่ะ งานนี้ชื่องานขับรถกินลมชมวิว แล้วก็อยุธยามรดกโลกนะคะ เราก็จะขับรถ ที่มีคุณค่าเหล่านี้ค่ะ ไปที่อยุธยาซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกของประเทศไทยค่ะทริปวันนี้ก็สนุกแน่นอนค่ะ แต่ว่าคาดหวังว่าขออย่าให้มีฝนลงมา รถเป็นรถ Volkswagen Beetle นะคะ ปี 1969 ค่ะ ที่บ้านก็มีสะสมอยู่ประมาณ 4-5 คัน แต่เป็นตระกูลโฟล์กหมดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเสร็จได้ปีหนึ่ง แล้วก็อยากเอาเขาออกมา warm up ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะคะ แล้วก็ติดแอร์ ส่วนสิ่งที่พิเศษคันนี้ก็คือขับมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะ ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ เครื่องจะแต่ง นิดนึงค่ะ
พาทุกท่านไปห้องน้ำได้นะ
ถ้าลึกๆในเครื่องยนต์คงต้องถามพี่ชายเพราะว่าพี่ชายเป็นคนประกอบให้ แต่ว่าเราก็มีออเดอร์ไปว่าเราอยากได้ที่มันเป็นโครเมียมหมดเลย อ๋อ ชอบเลยค่ะ เร็วสุด 120 ค่ะ ผูกพันกับรถเก่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ จริงๆที่บ้านเป็นอู่รถโฟล์ก ทำรถโฟล์กอย่างเดียวเลยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อค่ะ แล้วก็พี่ชาย
เดินทางมาจาก ดาวคะนองครับเอาเบนซ์ E 220มาครับ ประเภทนี้ มีน้อยฮะมีไม่กี่คันครับ ก็มันเดินทางไกลก็ วิ่งสบายหน่อยครับ ของคุณสิริพงษ์บูรณพันธ์ครับตอนนั้นก็ต้องมาทำสีนิดหน่อย สีเดิมครับ ใช้แบบ ไม่มีปัญหาใช้ดี ชอบ body มันดีเปิดประทุน ภายในก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรของเดิมหมดครับเรียบร้อย มีอย่างอื่นก็มีครับ มีจากัว แล้วก็ฟอร์ดทันเดอร์เบิร์ด
รักรถยี่ห้ออะไรให้ศึกษายี่ห้อนั้นแล้วก็ พยายามบูรณะกลับมาให้เขาได้แบบสภาพให้ใกล้เคียงเกือบที่สุด ผมว่าอันนั้นอ่ะดีที่สุดละ แต่ก็นิดหนึ่งนะ ก็ต้อง มีกำลังทรัพย์พอสมควร
ผมว่าการเล่นรถโบราณคลาสสิกเนี่ย เป็นอะไรที่ทำให้เหมือนกับเราได้รีกลับไปเมื่อสมัยก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เราน่าจะดูแลทนุบำรุงรักษาแล้วก็ได้นำมาเปิดเผยให้คนยุคใหม่ๆเนี่ยได้เรียนรู้ถึงเขาเรียกวัฒนกรรมโบราณว่ามีอะไร แล้วในขณะนี้เรากำลังพัฒนาไปถึงไหน เนี่ยเป็นส่วนที่น่าศึกษาครับ
Bed is made, then baby it's too late. Yeah.